สวัสดีครับ วันนี้ผมไปประมูลทรัพย์ที่สำนักงานบังคับคดีมาหนึ่งทรัพย์นะครับผมแล้วเราก็ประมูลได้ที่จังหวัดนครสวรรค์มา วันนี้นะครับทรัพย์ที่เราประมูลได้เป็นทรัพย์ตามสำเนาโฉนดนะครับ ผมจะมาบอกว่าทรัพย์ตามสำเนาโฉนดมันคืออะไรมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผมขั้นตอนนะครับผมเราจะเอาเงินส่วนที่เหลือนะครับ ไปจ่ายที่กรมบังคับคดี และถือตัวคำสั่งศาลจากกรมบังคับคดีนะครับ ไปที่สำนักงานที่ดินของพื้นที่นั้นๆนะครับ เมื่อเราไปที่ที่ดินเรียบร้อยแล้ว ทางพนักงานที่ดินนะครับ ผมจะให้เอกสารเราทั้งหมด สาม ชุดนะครับผมเพื่อที่จะไปให้ หนึ่ง เป็นกำนันในพื้นที่นั้นๆนะครับผมสองจะเป็นนายกอบตนะครับผมสามจะเป็นนายอำเภอนะครับผมในการติดประกาศ สามสิบ วันนะครับ ในกรณีที่ไม่มีคนมาแย้งนะครับผมเราจะเบ็ดเสร็จของเราเลยนะครับผมจะได้ตัวโฉนดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วันถึง เจ็ดสิบหก วันนะครับผมอ่าเมื่อเรารอตัวโฉนดเสร็จแล้วนะครับ ตัวโฉนดจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยครับ หลังจากได้ตัวโฉนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเอามาทำการซื้อขายได้ตามปกติเลยนะครับผมหลายคนอาจจะกลัวและสงสัยว่าการออกโฉนดใบแทนเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลยนะครับผมจริงๆผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรอยู่ครับ แต่ว่าแค่มีระยะเวลาในขั้นและขั้นตอนในการที่เราต้องรอแค่นั้นเองครับผมถ้าเรารอได้เรามีความรู้ในการซื้อทรัพย์ทรัพย์แปลงนั้นอาจจะเป็นเพชรเม็ดงามของคุณก็ได้นะครับผม